ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ไปแต่ก่อนที่จะจากกันคุณผู้ชมค่ะชมพู่อยากฝากถึงคุณผู้ชมนะคะ ไปฟังเรื่องราวดีๆของการสนทนาของสองบุคคลที่รู้และเข้าใจในเรื่องของธรรมะอย่างแท้จริงนะคะนั่นก็คือพี่ส้มณัชพรเจ้าของรายการคุยแซ่บShow ของเราเนี่ยแหละค่ะกับคุณอุ๋ยวูดเบลสนะคะในรายการคุยกับอุ๋ย EP 206 จากคนไม่ยอมใครสู่คนที่ถอยทุกวันเพื่อลดอัตราค่ะ
ก็คือใครที่ไปดูแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องราวของพี่ส้มนะครับที่คุยกับพี่อุ๋ยนะครับอย่างเช่นเรื่องการให้ลูกเนี่ยสอนลูกนั่งสมาธินะครับใช้ชีวิตโดยสตินำนะครับรวมถึงประสบการณ์การบวชที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีการแบบบอกการจับโป๊ะเหล่าผู้วิเศษต่างๆด้วยนะฮะพร้อมกับบอกเทคนิคนะครับในการแย่งชิงแขกรับเชิญที่อยู่ในกระแสนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สามารถรับชมได้ในรายการคุยกับอุ๋ย EP 206 นะคะ ที่พี่ส้มเป็นแขกรับเชิญได้ทาง YouTube อุ๋ยบูดาเบลส Facebook คุยกับอุ๋ย IG GUIOUI TikTok คุยกับอุ๋ย แล้วก็ Talk with อุ๋ยค่ะ
โอเค ไปตามดูกันได้เลยนะครับ ได้ประโยชน์มาก ๆ จริง ๆ นะครับเรื่องราวของพี่ส้มนะครับ
ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บ Show เสร็จแล้ว อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดกระดิ่งค่ะ กดกระดิ่งสิคะ เออ